สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้า ก็ไม่เช้าแล้วสิเนาะ อีก สี่สิบห้า นาทีก็เที่ยงนะคะ สวัสดีตอนกลางวันก็แล้วกันนะคะ ค่ะ คุณครูน้ำใจนะคะ ก็เพิ่งจะว่างนะคะ เพิ่งจะว่างก็เลยมาตั้งกล้องนะคะ จะถ่ายวิดีโอแชร์เรื่องที่ปลูกต้นบอนสีนะคะ ว่าคุณครูได้เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ตามที่คุยไว้เมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ ก่อนที่จะให้ดูกระถางบอนสีที่ครูเปลี่ยนนะคะ ก็คุยกันก่อนเนาะ <laughs> คุยกันก่อนเบาๆนะคะ วันนี้ก็วันที่สองเนาะ วันที่สองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูต้องต้องขอพูดเรื่องวันที่เดือนพศก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการบันทึก ครูไม่อยากจะพิมพ์ลงไปใน <laughs> ในในคลิปอะค่ะ นะคะ ก็เลยพูดเลยนะคะ วันที่สองเนาะ วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง นะคะ กำลังจะดำเนินเรื่องเนาะ <laughs> บนท้องฟ้าก็มีซาวส่งเสียงมานะคะ ก็ดีใจด้วยว่าธุรกิจธุรกิจการบินของประเทศไทยนั้น work ขึ้นนะคะ มีสายการบินเพิ่มขึ้น แต่มันไม่ดีสำหรับประชาชนที่อยู่รายรอบสนามบินสุวรรณภูมินะคะ หมู่บ้านครูก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งละที่อยู่ในโซนของสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็เลยออกมาหลายกิโลอยู่นะ แต่มันจะเป็นทางที่เครื่องบินเขาบินผ่านนะคะนะคะเพื่อที่จะขึ้นมั่งลงมั่งอะไรก็แล้วแต่เขาอะนะคะ ก็เป็นเส้นทางที่จะผ่านบ่อยนะคะ หลายหมู่บ้านที่ที่โดนแบบนี้นะคะก็ผ่านไปเนาะ <laughs> เครื่องบินไปละ คราวนี้เราก็คุยเรื่องของเราละนะคะคุณน้ำใจก็อยากจะอัปเดตให้สมาชิกเห็นนะคะว่าคุณน้ำใจได้เปลี่ยนกระถางนะคะ อืม กระถางวันนี้เมื่อเช้านี้เปลี่ยนไปสามกระถางค่ะ นะคะสามกระถางคุณครูตั้งกล้องทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ถือ ไม่ได้ถือกล้องตามตัวมาด้วยนะคะคุณครูตั้งไว้นะคะ ก็ลอง <laughs> ลองฝึกการตั้งกล้องดู นะคะจะไม่ถือไม่ถือตามตัวนะคะตั้งกล้องฝึกดูไม่เคยทำก็ต้องเคยเนาะ นี่ค่ะ ทำเมื่อเช้านี้ นะคะคุณครูปลูกลงกระถางเมื่อเช้านี้ ก็ ใช้ดินผสมผสานนะคะ หลายๆตำราที่ น้องๆเขาบอกใน YouTube นะคะ นะคะ <laughs> คุณครูก็ผสมผสานนะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็ทำตามวิธีที่น้องเขาบอกอะไม่ทราบว่าจะได้ผลแค่ไหน นะคะ นี่ หนึ่งกระถาง เอ่อ อันนี้กระถางใหญ่หน่อยครูดูว่า อืมท่าทาง ของเขาจะโตเนาะเห็นใบเขาใหญ่นะคะอีเหนาอะดูเจ้าอื่นเขาอีเหนาเขาใบเขาย้ายใหญ่ก้านเขาก็ยาว คิดว่าเขาต้องโตขึ้นอีก ก็เลยใช้ใบใหญ่หน่อยนี่ค่ะ ใหญ่พอหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครูต้อง <laughs> ต้องเปลี่ยนกระถางอีกรอบหนึ่งนะโอ้โหถ้าเปลี่ยนรอบที่สองรอบที่สามนี่คงจะหนักเอาการ นะคะคงจะลำบาก นะคะ สวยนะคะอีเหนา อีเหนาบุษบา ทำให้นึกถึงวรรณคดี เรื่องอีเหนานะคะ คุณครูก็ลืมไปเยอะแล้วเรื่องอีเหนาเนี่ย รู้แต่ว่า บุษบาหลงรักอีเหนาอะ <laughs> นะคะก็ถึงมีเพลง เสียงเทียนนะ เสียงเทียนอธิษฐานอะไรนั่นนะที่บุษบา ที่นักร้องเขาไปร้องนะคะเพราะนะครูไปเปิดฟัง เดี๋ยววันหลัง มาเปิดฟังให้ไม่ได้เนาะ เขามีลิขสิทธิ์ของเขาเนาะ ก็ ไปฟังเอาก็แล้วกันนะคะ เพลง เสียงเทียนเนี่ยแหละค่ะ นะคะเพราะค่ะ กระถางที่สาม สีส้มเลยนี่ นะคะกระถางนี้ นี่ ก็ใหญ่หน่อย สีส้มเลยนะคะ สีส้มสีแสดนะคะคุณครูชอบนะ คุณครูชอบ ชอบใบเขาเนี่ย อีเหนาก็ชอบ ขาวเขียวสวยดี แต่ต้นนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ นะคะ มีจุดขาวๆ เส้นลายใบสีแดงๆเนี่ยค่ะ ไม่รู้ชื่ออะไร <laughs> คงจะต้องไป คอยศึกษาจากช่อง YouTube นี่แหละค่ะ ก็พยายามดูว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจำมาแล้วก็เขียนชื่อเอามาปักไว้เหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่ทราบอะค่ะ ถามใคร ถามใครแล้วก็ยังไม่มีใครตอบ บอกคุณครูได้เลยสักคนเดียว แม้กระทั่งคนขายต้นไม้ <laughs> เออแล้วก็ หรือว่าเขาไม่ไม่ได้เล่นบอนมั้ง เขาเล่นต้นไม้อย่างอื่น เขาก็เลยไม่รู้จักชื่อ คุณครูก็คงต้องไป ดูจากตำรับตำราต้องไปศึกษาค้นคว้าดูเหมือนกัน นะคะ อ่าสีส้มสีเดียวกางเกงครูเลย <laughs> วันนี้วันพฤหัสไม่ได้ใส่เสื้อสีส้มก็ขอใส่กางเกงสีส้ม <laughs> ครูน้ำใจ ครูน้ำใจก็เป็นโรคอะไรของเขานะ ชอบใส่เสื้อผ้าสีตามวัน เออไม่ว่ากันนะคะความชอบของคนมันก็แปลกๆนะ อืม โอเค สามกระถางเนี่ยคุณครูทำเมื่อเช้าเนี่ยสำเร็จเมื่อเช้านี้เอง ทานกาแฟไปก็ เอ่อดื่มกาแฟไปก็ปลูกไปด้วยนะคะปลูกไป เอ่อได้สามกระถางพอดีเหนื่อยเหงื่อหยดเลย ร้อนแต่เช้าก็เลยรีบไปอาบน้ำ นะคะอาบน้ำทานข้าว เสร็จแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ในบ้านเสร็จก็ออกมานอกบ้านเนี่ย ใกล้เที่ยงแล้วดูซิ แป๊บเดียว นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบ ยี่สิบนาทีละ แป๊บเดียวจะใกล้เที่ยงแล้วดูซิจะได้ทานข้าวเที่ยงอีกแล้ว โอ้ยชีวิตเราอะไรจะมีความสุขขนาดนั้น ทานข้าวครบสามมื้อเลยนะ หลังเกษียณมาเนี่ยทานข้าวครบสามมื้อ แต่ก่อน คุณครูน้ำใจทานข้าวบางวันมื้อเดียวบางวันก็ สองมื้อ นะคะเพราะว่าทำงานเนี่ยตลอดไม่มีเวลาที่จะทานข้าวได้ครบทุกมื้อ เช้าก็กาแฟ นะคะแล้วก็รีบไปทำงาน นะคะไม่ได้ว่างไม่ได้เว้นกลางวันนี้บางทีไม่ได้ทานข้าวเลย เพราะว่าเราต้องดูแลเด็กทานข้าวกะว่าจะทานข้าวอ่ะได้เวลาสอนอีกแล้ว หมดกัน นะคะ ถึงได้เป็นโรคกระเพาะนิดๆหน่อยๆนะบางทีทานอะไรเผ็ดๆนี่ก็จะแสบท้องปวดท้อง ก็รู้เลยว่าเราเริ่มเป็นโรคกระเพาะนะคะเนื่องจากว่าทานข้าวไม่ไม่เป็นเวลา เพราะฉะนั้นพวกเราอย่า เลียนแบบครูนะไม่ดีเลย นะคะดีอยู่อย่างเดียวหุ่นดีค่ะผอมเพรียวเลยผอมเพรียว เพราะว่ารับประทานอาหารไม่ครบสามมื้อนี่แหละ ก็ไปทานข้าวตอนเย็นนะสมัยทำงานทานข้าว ตอนเย็นมื้อเดียว นะคะ ก็นี่แหละค่ะชีวิตทำงาน แต่พอเกษียณปุ๊บสบายมากเรื่องเรื่องทานข้าวเรื่อง กินอะไรเนี่ยโอ้โหตามใจปาก กินได้กินดีคุณน้ำใจถึงได้อ้วนขึ้นเยอะเลย เนี่ยอ้วนขึ้นเยอะเลย คุยกันเบาๆเนาะคุยกันฟัง สอดแทรกไปกับต้นหมากรากไม้ไปด้วยนะคะ ก็เล่าเรื่องอดีตให้ฟังนิดๆนะ เกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ อืม เนี่ยรับประทานอาหารไม่ครบทุกมื้อ สุขภาพเราก็แย่ ก็จะเป็นโรคกระเพาะเนาะ เป็นโรคกระเพาะ คุณครูก็ทานยา ก็รู้สึกดีขึ้นไม่ต้องไปหาหมอ นะคะ ก็หลังเกษียณก็ทานข้าวครบทุกมื้อก็อย่างที่บอกก็อ้วนนะคะ ห้าสิบสองกิโลแล้วตอนนี้ ก่อนเกษียณน้ำหนักสี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ผอมกระลองเลย นะคะเพรียวเลยสลิมเลยหุ่นสลิมมาก พอมาตอนนี้ก็ chubby chubby ไม่ถึงกับ fat นะคะ chubby อยู่ อืม ก็ ก็ดี นะคะก็ดี และยิ่งมีความสุขยิ่งขึ้นเรามาเล่นต้นไม้เนี่ยนะคะ มีกิจกรรมยามว่างให้ทำปลูกต้นไม้นะคะก็ปลูกกันใหญ่เลย เนี่ย เพราะดูช่อง YouTube นี่แหละ <laughs> ทำให้เห็นต้นบอน ต้นบอนสีเออเขาปลูกได้สวยงามเนาะ เราก็เอามั่งสิเลียนแบบดูสิของเราจะสวยไหม นะคะ ดูสิคุณเริ่มต้นจาก จากหัวเขา เขาแพ็คขายเป็นเป็นหัวเล็กๆนะคะ เขาแพ็คขายใส่ใส่ใส่ถุงพลาสติกมาแล้วเขาก็เขียนชื่อ ตอนนี้ตอนที่คุณครูเอามาจิ้มลงในดิในกระถางในกระถางเล็กเนี่ยค่ะ คุณครูก็ลืมไปว่า กระถางไหนชื่ออะไร เสร็จแล้วก็ โดนน้ำบ้างอะไรบ้างชื่อเขาก็หายไป ก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร นะนี่ก็คือ ความเลินเล่อของเรานะคะ ก็เลยไม่รู้จักชื่อ มี รู้จักชื่ออยู่ต้นหนึ่งถ้าไม่ผิดนะคะ ก็คือใบนี้ค่ะ ใบนี้เขาบอกว่า อะไรนะ ช้างเผือก ช้างเผือกเอ่อ ใบ ช้างเผือกนั่นแหละค่ะ แต่จะเป็นใบอะไร ช้างเผือกใบโพ หรือยังไง นะคะเอาไม่มั่นใจอีก แต่เห็นในถุงนะคะ เขาเขียนว่าช้างเผือก ครูก็ว่าน่าจะใช่นะ แต่อันนี้ไม่พลาดอะค่ะ อีเหนา หลายคนเขาก็บอกว่าอีเหนา ครูก็ไป แอบดูที่ออฟฟิศลูกสะใภ้ก็อีเหนาเขาก็บอกว่าอีเหนาอะ ก็เชื่อว่าถูกต้องเรียกถูกต้องนะอีเหนานะ แต่อันนี้ไม่รู้ไม่ทราบ เนี่ยต้นนี้ เอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ก็ไม่รู้ชื่ออะไร เดี๋ยวก็ต้องไปคอยศึกษาดูแต่ครูชอบใบนี้นะ ใบนี้ถึงจะไม่สวยนะแต่ดูจริงๆแล้วเขาเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนปีกผีเสื้อ เหมือนปีกผีเสื้อนะคะ เหมือนผีเสื้อเลยเนี่ย สวยเหมือนผีเสื้อเนี่ยผีเสื้อบินเอ๊ะ <laughs> อ่ะ อ่ะดูสิเหมือนผีเสื้อบินนะเนี่ยใบเนี้ยเออคือปลายตรงนี้เขาไม่แหลมอ่ะ เขาไม่แหลมเขามนมนเนี่ยไม่แหลมเหมือนปลายนี้ค่ะปลายนี้เขาแหลมเห็นไหมคะ เนี่ยแหลม แหลมเชีย อันนี้ก็ก็แหลมแต่อันนี้ไม่แหลม มองไปมองมาแล้วเหมือนผีเสื้อ <laughs> สวยดีครูชอบนะคะ สวยน่ารัก ได้สามกระถางเมื่อเช้า ส่วนอันนี้กระถางในสุดนี้โอ้ยคุณครูเมื่อยแล้วนะคะขอโทษที โอ้ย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  ครูก็นั่งคุกเข่าขออนุญาตนั่งบนเก้าอี้นะคะโอ้โห เมื่อยขา ขอโทษนะคะ โอ้ยเมื่อยเลยเมื่อยขา หัวเข่า โอ้ย หัวเข่าไปซะละ เนี่ยนะคนแก่ นั่งคุกเข่านานๆหรือนั่งทับส้นเท้านานๆไปเลยค่ะ ไปเลยปวดเลย ขอโทษนะคะ <laughs> จะโชว์อะไรให้ดูสักหน่อยมีอุปสรรค เกี่ยวกับสุขภาพอีกแล้วอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นางเอก นางเอกของครู จะเป็นนางเอกหรือเป็นพระเอกก็ไม่รู้อันนี้เนี่ย นะคะได้มาสองก้านใหญ่ที่สุดเลย นะคะให้เป็นนางเอกก็แล้วกัน บ้านเราจะไม่มีพระเอกบ้านเรามีแต่นางเอก เพราะคนปลูกเป็นผู้หญิงเนาะ อืม ก็ดี นะคะ ใบใหญ่ดี โอ้ยดูแล้วมีความสุข จับก้านเขาคงไม่คันเนาะ นะ เห็นบาง บางคนบอกว่า ก้านบอนเนี่ย ถ้าเราตัดแล้วไม่ระวังเนี่ย ยางของเขาทำให้เราคัน คันแขนคันมือ นะคะ ถ้าจับ ลำต้นเขาคงไม่เป็นไรเนาะ อืม <coughs> มาอีกแล้วค่ะ เครื่องบิน <laughs> ซาวเสียง ซาว โอ้ย มาอีกแล้ว แล้วเขาบินต่ำด้วยนะ บินต่ำเลย บางวันนี้หลังคาสะเทือนเลยค่ะ กลางคืนสะดุ้งเลย นะคะ ลำใหญ่ๆนะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ปลูกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เรียบร้อยไปแล้วสี่กระถาง สี่กระถางนะคะ ขออัปเดต บอนมาใหม่ นี่ค่ะ <laughs> ขออัปเดตหน่อย นี่นะคะ ของแพง ของแพง ของแพงของสวย นี่นะคะ เจ้าจักรพรรดิ นะ เจ้าจักรพรรดิ เมื่อไหร่เขาจะสวย นะ เขาก็ยาว ใบเขาก็ใหญ่ขึ้นนะ ใบเขาใหญ่ขึ้น ใบเขาใหญ่ขึ้นใช้ได้เลย เดี๋ยวอีกสัก พรุ่งนี้คิดว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุณครูจะลงกระถาง คุณครูจะลงกระถางละ นะคะ ไม่อยากแช่เขาไว้นาน กลัวรากเน่า กลัวรากเขาจะเน่า เน่าไหมอะ ถ้าอยู่ในน้ำนานๆ เห็น ในช่องต่างๆที่เขาเลี้ยงบอนสีอะ เขาแช่ลงในกระบะหรือไงเนี่ย แล้วน้ำเต็มเลย แล้วก็เขาก็เอาไอ้เนี่ยแช่ลงไป แล้วมันรากเขาไม่เน่าเหรอคะ เนี่ย รากจะเน่าไหมเนี่ย ครูจะได้รีบเปลี่ยน นะคะ จะลองดู ลองปลูก ให้ได้หลายๆต้น ตอนนี้คุณครูมีแค่เก้าต้น เก้าต้นก็ยังสนุกสนานกับเขาได้ โอ้ ถ้าคุณครูมีเป็น เอ่อ เหมือนในช่องต่างๆเนาะ เยอะๆนะ โอ้โห คุณครูจะแฮปปี้มีความสุขมาก แต่นี่ครูไม่มีที่ เยอะแยะมากมายเหมือนเขาอะนะ ที่ครูก็มีน้อยนิดจำกัด ก็เล่นแบบ มินิมินิไป นะคะ ก็ มีความสุข ระดับหนึ่ง นะคะ เป็นกิจกรรมยามว่างของคนเกษียณเนาะ ว่ากันไป อ่าค่ะ มาอีกแล้วค่ะลำที่สาม นะคะ ไม่ทราบท่านผู้ชมจะรำคาญ เอ่อเสียงเครื่องบินเหมือนคุณครูไหม <laughs> ทำใจค่ะ หมู่บ้านเรามันอยู่ในทิศทางขึ้นลงของเครื่องบิน ต้องทำใจจริงๆเลยคุณครูก็ไม่ทราบถ้าทราบครูก็ไม่มาซื้อหรอกค่ะ แล้วพอเราไม่ทราบ เมื่อซื้อไปแล้ว ก็จำใจต้องอยู่ นะคะ อืม ไปละอ่าคุยต่ออีกนิดนึงนะคะ คุยต่ออีกนิดนึง เนี่ยตอนนี้ คุณน้ำใจก็พยายามเล็งดู บอนสีนะคะพยายามดูศึกษาดู ในช่อง YouTube ต่างๆนะคะ ที่เขามาอธิบายมาสอนวิธีปลูกวิธี อะไรล่ะ วิธีปลูก วิธีบำรุงรักษา ก็พยายามฟังพยายามจดจำพยายาม ดูนะคะ เรา ไม่รู้ ในสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ต้องศึกษาเนาะ ก็ ครูก็ชอบนะ ชอบเป็นคนที่ชอบศึกษาแสวงหา ไม่อยู่นิ่งอะค่ะไม่ชอบอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแล้วเดี๋ยวอัลไซเมอร์เนาะกลัวจังเลย กลัวจังเลย นะคะเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ย พยายามทำนู่นทำนี่ไม่ให้ ไม่ให้ สมองเราว่าง สมองเราต้อง alert ตลอด <laughs> ว่าไปนั่น อ๋อลืมไปคุณครูอยากให้ดูอะไรอีกต้นหนึ่งเขาแตกหลอดออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นี่แตกหลอดออกมาแล้วเดี๋ยวได้เปลี่ยนกระถางแล้ว เดี๋ยวใบเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้นะคะเดี๋ยวครูจะแชร์ให้ดู นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นี่ค่ะ เบบีจงอางนะคะ นะคะใบยาวแล้วเนาะเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวก็ได้ลงกระถางได้แล้วเดี๋ยวถ้าลงกระถางเมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ของครูก็มีแค่นี้ค่ะของครู มีอวดอยู่แค่นี้คนอื่นเขาสวยสวย คนอื่นเขาสวยกัน โอ้ยแต่ละคนที่โชว์มาในช่อง YouTube สวยๆกันทั้งนั้นเลยเราได้ได้แต่มอง <laughs> น้ำลายหก โอ้ทำไมเขาสวยจริงๆนะคะแล้วราคานะซื้อไม่ลงเลยอ่ะเราไม่ใช่เศรษฐีเนาะเราไม่ใช่คนร่ำคนรวย นะคะ อยากจะได้อยากจะซื้อเราก็ซื้อไม่ลงเลย พยายามจะ ซื้อที่มัน ถูกๆ <laughs> เขาขายถูกๆเมื่อไหร่ก็จะซื้อเมื่อนั้นแหละค่ะ ก็เอา มาเลี้ยงอย่างเงี้ยแหละค่ะไอ้ที่ถูกๆนะ อยู่ต่างจังหวัดไกลมากเลยอ่ะ ขอนแก่นบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ย ไกลๆนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยโอ้โห สตูลอย่างเงี้ย นะคะที่ก็ทำขายเนี่ย แต่ใกล้ๆก็มีนนทบุรีนนทบุรีปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ครูไม่มีโอกาสไปไม่มีใครพาไป นะคะลูกเขาก็ไม่ว่าง ที่จะขับรถพาแม่ไป ตอนนี้คุณครูขับรถไม่ได้แล้วสายตาไม่ค่อยดี นะคะครูต้องไปลอกตา ต้องไปลอกตาเปลี่ยนเลนตาครูจะมองไม่ค่อยเห็นข้างหนึ่งละข้างเนี่ยข้าง เนี่ยค่ะ นี่ครูไปเปลี่ยนเลนตามาแล้วนะเนี่ย ไปเปลี่ยนเลนตามาข้างหนึ่งข้างนี้เริ่มไปอีกแล้ว อีกหน่อยได้เข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ยังพอทนได้ก็ทนไปก่อนเดี๋ยวก็จะต้อง รีบไปลอกตาเหมือนกันเพื่อนๆก็ไปลอกตากันเยอะเลยค่ะ ลอกตาแล้วตามันก็ใสขึ้นปิ๊งขึ้นนะคะก็ดีขึ้น ก็ไม่มีอะไรละนะคะคุณครูก็ ให้ดู ครบแล้วเนาะ ตามที่พูดไว้ เดี๋ยวจะมาว่าครูว่า จะอัปเดตให้ดู ปลูกแล้วก็จะให้ดู อยากดูสิ ครูน้ำใจทำอะไรเป็นบ้าง นอกจากสอนหนังสือแล้วยังปลูกบอนสีเป็นไหม เป็นค่ะนี่เป็นแล้วเป็นแล้ว แต่ว่าจะตายหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รับประกันนะ แล้วเขาจะงามหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รับประกัน ก็ ศึกษากันไปนะคะคุณครูก็พยายามที่จะศึกษาแสวงหาความรู้ นะคะเรื่องการปลูกบอนสี ตามน้องๆ เขานะคะ โอเคค่ะ ก็คุณครูก็ขอ จบ วิดีโอคลิปนี้นะคะเพียงแค่นี้นะคะ โอ้ย โอ้ยละ <laughs> ขออนุญาตค่ะ ก็ จบด้วยบอนสี ที่คุณครูมีเพียงน้อยนิดเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ด้วยความรัก นะคะ ในบอนสี ความสนใจแล้วก็รักในบอนสี นะคะ คุณครูก็ขออนุญาตไปก่อนนะแล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย